สนใจจดโดเมนเช่าโฮสติ้งแนะนำ Host Atom ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างนะครับการทำงานระหว่าง Front-End กับ Back-End นะครับผมว่ามันทำงานร่วมกันยังไงนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องมีการสร้างโปรเจกต์นะครับทั้ง Front-End แล้วก็ Back-End นะตรงนี้เดี๋ยวเรามาสร้างกันนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็น Vite.js นะครับในการสร้างโปรเจกต์ React ขึ้นมานะทุกคนก็สามารถใช้คำสั่งนะครับ npm create vite @latest นะครับผม ทีนี้นะครับผมเราก็จะตั้งชื่อ project นะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า client แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะเลือกไปที่ React นะฮะ กด enter ไปนะครับ แล้วผมจะเลือกเป็น JavaScript นะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ client นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง npm i นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ เปิด terminal มาอีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดบวก แล้วก็เราจะมาสร้างโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า backend นะครับผม หรือว่าจริงๆเอาเป็น server ดีกว่า โอเคนะฮะ ทีนี้ผมจะ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ server นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง npm init -y นะครับ ในการสร้าง package.json file ขึ้นมานะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีโฟลเดอร์ client กับ server แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ทุกคนมาทำในส่วนของ server ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการสร้างเป็น API endpoint นะ เพื่อให้ client หรือว่า front end เนี่ยยิง request มาที่ server นะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะมีการให้ server response ตอบกลับไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างไฟล์นะครับ index.js นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับในไฟล์ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาติดตั้งอันนี้ก่อนก็คืออยู่ที่ server นะครับอ่ะเรามาติดตั้งนะครับเป็น package ที่ชื่อว่า express นะครับผม โอเคนะฮะ นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมาสร้างนะครับตัวแปร express นะครับ แล้วก็ require express มานะครับผม จากนั้นเนี่ยก็จะสร้างตัวแปร app นะครับ แล้วก็เรียกใช้ express นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้าง port ขึ้นมานะครับผม ก็คือเอาเป็น port 3,000 แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมีการสร้าง route นะครับ หรือว่าเป็น API endpoint นั่นเองนะครับผม ที่เราเนี่ยจะให้ทาง client หรือว่า front end เนี่ยยิง request มาที่ endpoint ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้เป็น /api/data แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะมีการรับ request กับ response มานะครับ เป็น parameter 2 ตัวนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสร้างตัวแปร data นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมจะส่งต่อกลับไปใน response เนี่ยก็คือผมจะส่งเป็น message นะครับ แล้วก็เขียนว่า hello from the server นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้นะครับ เอา response object มานะครับ แล้วก็เรียกใช้ method json นะครับ แล้วก็ส่ง data ไปก็คือผมจะ response ตอบกลับไปเป็นข้อมูลในรูปแบบ JSON นั่นเองนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาใช้ app.listen นะครับ เราก็จะ listen ที่ port 3,000 นะครับ จากนั้นถ้าเกิดเรา start server เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้มันมี log ออกมานะครับว่า server is running on port แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาตัวแปร port มานะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมต้องใช้เป็น template literal นะครับแบบนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการ start server เลย ก็คือให้ทุกคนใช้คำสั่งนะครับ node แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ที่เราจะ run นะ enter ไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า server เนี่ยนะครับ run แล้วนะครับผม เพราะว่ามีข้อความ log มานะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ front end หรือว่า client นะครับ อ่ะ ผมก็จะสลับกลับมาที่ terminal ตัวแรกนะครับ ในส่วนของ client เนี่ยนะครับ เราจะทำการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการใช้แพ็กเกจที่มีชื่อว่า Axios ในการยิง request ไปนะครับ จริงๆ เราจะใช้เป็น fetch ก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้เป็น Axios ดีกว่านะครับ ก็ใช้คำสั่ง npm i นะครับ ติดตั้งตัว package Axios ไปนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ run ตัว client โดยการใช้คำสั่ง npm run dev โอเค ตามนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาที่โฟลเดอร์ src นะครับ แล้วก็มาที่ app.jsx นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการ import นะครับ ในส่วนของ Axios มาจาก Axios นะฮะ อ่ะ แล้วก็เราจะ import hook นะฮะ use effect มาด้วยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาเรียกใช้นะครับ use effect นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการยิง API request ไปนะครับ ก็เราจะใช้นะฮะ axios get นะครับ ซึ่งผมจะยิงไปที่ API endpoint ก็คือ http://localhost:3000 นะครับ พอ 3000 /api/data นะครับ ก็คือจะเป็น endpoint ตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากเรายิงไปแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมีการรับค่ามาก็คือผมจะใช้เป็น then นะครับ ในการรับ response มานะครับ แล้วก็ return นะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลไปเซตให้กับ state ของผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น set data นะครับ แล้วก็เป็น data ซึ่งค่าเริ่มต้นผมเก็บเป็น object เปล่าไว้นะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะอัปเดตก็เอาฟังก์ชัน set data มานะครับ เรียกใช้ตรงนี้แล้วก็ทำการอัปเดตนะครับ ก็คือผมจะส่งข้อมูลจาก response ไปอัปเดตที่ state ใช่ไหม แล้วก็จะดึง response ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เข้าถึง data นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเข้าถึงข้อมูลนะครับใน response ที่เรารับค่ามานะ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมีการใช้ catch นะครับในการดักจับ error นะครับ ถ้าเกิดว่ามี error อะไรนะครับผมก็ผมจะ console error นะครับ แล้วก็จะเขียนว่าเอาเป็น error fetching data โอเคนะฮะ แล้วก็ตามด้วยข้อความ error นะครับผม ทีนี้นะฮะ เราจะมาแสดงข้อมูลนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสร้าง div ขึ้นมา แล้วก็เราจะดึงนะครับเอาตัว data มานะครับstate data แล้วก็เข้าถึง message นะครับซึ่ง message ตัวนี้ก็คือจะเป็น property ตัวนี้นะที่เราเข้าถึงมันก็จะเป็นข้อความ hello from the server นั่นเองนะครับซึ่งถ้าทุกคนกด save นะครับแล้วมาดูที่หน้าเว็บถ้าทุกคนเปิดหน้าเว็บมาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะ error นะถ้าทุกคนมาที่ console นะครับมันจะ error ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ front end จะเจอนะครับ เวลาที่เรามีการทำงานกับเซิร์ฟเวอร์นะ ตรงนี้เขาบอกว่ามันถูกบล็อกนะครับ โดยนโยบาย CORS นะครับno access control allow origin header นะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆ วิธีแก้ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวมาที่ terminal ตัวที่ 2 นะ เดี๋ยวผมกด Ctrl C นะ ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับเป็นแพ็กเกจที่ชื่อว่า CORS นะครับก็ติดตั้งตัวนี้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาที่ไฟล์ index.js นะครับ ผมก็จะมีการสร้างตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า CORS นะครับ แล้วก็ require นะครับผมในส่วนของ CORS มานะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเรียกใช้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ app.use นะครับ แล้วก็เรียกใช้ CORS นะครับ ตามนี้เลยนะฮะอ่ะให้ทุกคนกด save นะครับ จากนั้นเราจะมา run server ใหม่นะครับ โอเค ใช้คำสั่ง node index.js นะครับ กด enter ไป ทีนี้เรามาดูที่หน้าเว็บนะครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะ ทุกคน refresh เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีข้อความ hello from the server ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ error CORS เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนก็คิดว่าทุกคนจะเห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการทำงานร่วมกันนะ หรือว่าการติดต่อกันระหว่าง front end กับ back end เนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไงนะครับ ก็คือง่ายๆเลย back end เนี่ยเราจะมีการสร้างตัว API endpoint นะครับ อย่างเช่นอ่ะในตัวอย่างเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกคนดูว่าสมมุติเราต้องการข้อมูลนะครับ เป็นข้อความตรงนี้ message นะครับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็แค่ใช้ front end เนี่ยยิง API request ไปที่ API endpoint ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะรับค่ามาเห็นไหม แล้วก็เซตค่าไปที่ state จากนั้นก็สามารถเอาค่ามาแสดงได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ backend ก็จะมีปัญหาที่ทุกคนเจอเมื่อกี้นี้คือมันถูกบล็อกโดย CORS ใช่ไหมฮะ ก็อย่าลืมว่าเราต้องใช้เป็นแพ็กเกจตัวนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังศึกษาเรื่องของ front end back end นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น full stack นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ